วันนี้รายการคนไทยไกลบ้าน ขอเสนอเรื่องราวของต้นฟันสิงโต ภาษาอังกฤษเรียกว่า Dandelion และภาษานอร์เวเจียน เรียกว่า Løvetann ต้นฟันสิงโตเป็นวัชพืชที่มีความสวยงาม และมีประโยชน์ พบได้ทั่วไปในแถบยุโรป สแกนดิเนเวีย เอเชียตอนเหนือ อเมริกา และทั่วไปทุกมุมโลกจะเริ่มแตกใบอ่อนในช่วงฤดูใบไม้ผลิและในช่วงกลางฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนจะเริ่มออกดอก ต้นฟันสิงโตเป็นวัชพืชที่มีดอกสีเหลืองสวยงาม ต้นมีลักษณะเป็นกอ ใบยาวงอกขึ้นจากราก ขอบใบหยักโดยมีการเปรียบเทียบว่าคล้ายกับฟันของสิงโต ก้านดอกมีความยาว ลักษณะคล้ายหลอด ชูขึ้นเหนือใบ ดอกมีสีเหลืองสดใส ดอกคล้ายกับดอกเบญจมาศของไทย เมื่อดอกแก่เต็มที่จะมีสีขาวและมีเมล็ดสีน้ำตาลเล็กๆติดอยู่กับดอก ทั้งเมล็ดและดอกจะปลิวไปตามลม งอกได้ทุกที่ ทั้งในสวน ทุ่งหญ้า ข้างถนน และภูเขา รากยาวสีน้ำตาล และติดแน่นกับดิน ทั้งใบ ดอกและรากจะมียางสีขาว ต้นฟันสิงโตเป็นวัชพืชที่สามารถรับประทานได้ มีรสขม ใบอ่อน ชาวพื้นเมืองนิยมนำมาทานกับสลัด หรือเป็นส่วนผสมของไวน์และดอกสีเหลือง นิยมนำมาต้มกับน้ำตาลเพื่อทำน้ำเชื่อมไซรัป ในสมัยก่อนชาวพื้นเมืองนำรากของต้นฟันสิงโตมาคั่วให้แห้ง และบดใช้ชงแทนกาแฟได้ แต่ในรากสดจะมีประโยชน์มากกว่ารากแห้งชาวไทยนิยมนำมาประยุกต์ใช้เป็นผักเครื่องเคียง หรือแกงแทนใบขี้เหล็ก ต้นฟันสิงโตมีรสขม แต่มีประโยชน์และมีคุณค่าทางอาหารมากมาย ทั้งในใบ ดอก และราก มีน้ำมันหอมระเหย มีคาร์โบไฮเดรต วิตามิน A B C และ D โดยปริมาณวิตามิน A ในต้นฟันสิงโตจะมีมากกว่าแครอท มีแร่ธาตุ โพแทสเซียม แคลเซียม และธาตุเหล็ก โดยเฉพาะบริเวณรากจะมีโพแทสเซียมสูงมาก สรรพคุณทางยา ช่วยขับปัสสาวะ เป็นยาระบาย บำรุงตับ ขับสารพิษ รสขม ช่วยกระตุ้นความอยากอาหาร ช่วยให้ย่อยอาหารได้ง่ายขึ้น แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ขับเสมหะ ลดไข้ สามารถรักษาโรคตับ ดีซ่าน โรคนิ่ว นิ่วในไต ลดอาการบวมน้ำ ลดอาการบวมจากบาดแผล แก้ท้องผูก รักษาอาการท้องอืด ขับลมในกระเพาะ โรคอ้วน โรคไขข้อ โรคเกาต์ โรคหลอดเลือด แก้อาการความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง โรคโลหิตจาง เบาหวาน โรคผิวหนัง เช่นกลากเกลื้อน โรคสะเก็ดเงิน สิว ฝี หูด และโรคเชื้อราต่างๆ ต้นฟันสิงโต มีสรรพคุณทางยา และมีความปลอดภัยในการรับประทานสูง ข้อควรระวัง ควรเก็บในพื้นที่ที่มั่นใจว่าสะอาด ห่างไกลจากแหล่งชุมชน และควรมั่นใจว่าบริเวณนั้นไม่มีการใช้ยากำจัดวัชพืช ด้วยเสน่ห์ของความขมจึงมีประโยชน์ และสรรพคุณทางยาที่มากมาย ทางรายการจึงขอรณรงค์ให้คนไทยไกลบ้านนำต้นฟันสิงโตมาประยุกต์เป็นเมนูไทยๆกันค่ะ